ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ตอนนี้ไป ในเมื่อท่านสมาทานพระกรรมฐานสมาทานศีลแล้ว โปรดสดับ ปฎิปทาของท่านผู้เฒ่าต่อไป เมื่อคืนที่แล้วได้พูดถึงว่า ท่านเข้าไปพบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยอำนาจของปัญญาสมาบัติ ตอนนั้นองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ ได้ทรงแนะนำในการทำน้ำมนต์ วันนี้ก็จะขอพูดถึงประโยชน์ของน้ำมนต์สักนิดหนึ่งแต่ความจริงมันจะไม่เนื่องในการปฏิบัติในการเจริญพระกรรมฐาน แต่ก็ถือว่าเป็นเมตตาบารมีถ้าหากว่าทำได้ น้ำมนต์ขนาดนั้นมีประโยชน์มากมาย บางรายหรือว่าหลายรายรักษาโรคจากโรงพยาบาลไม่หาย เพียงแค่กินน้ำมนต์เข้าไปครั้งสองครั้งก็หาย บางคนก้างติดคอมาเกือบจะตาย กินเข้าไปครั้งเดียวก็หาย เจ็บร่างกายทั้งหมดอธิษฐานกินครั้งเดียวก็หาย แต่ก็ได้โปรดอย่าลืม ว่าถ้าคนจะตายคนทำน้ำมนต์เองก็กินไม่หายเหมือนกัน ถ้าจะตาย เพราะนั้นว่าพระพุทธมนต์ก็จะบรรเทาได้สำหรับบุคคลผู้มีกรรมใหญ่ แต่ว่ากรรมนั้นสามารถจะแก้ไขได้ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะนำไปใช้ มองดูในบันทึกของท่านแล้วไม่เห็นท่านหวงใคร ท่านไม่ได้บอกว่าสิ่งนี้ขอสงวนลิขสิทธิ์ ในเมื่อท่านไม่สงวนลิขสิทธิ์ก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททำจิตให้เสมอกับท่าน มีเมตตาเป็นสำคัญถือแบบแผนนั้นเป็นสำคัญเข้าใจว่าคงจะได้ผล ต่อจากนี้ไปเราก็มาย้อนถึงปฎิปทาเดิม ว่าในระยะหลังนี้ ท่านได้รับคำสั่งจากองค์สมเด็จพระชินสีห์ ให้เจริญอริยสัจเป็นปกติ เห็นทุกข์ก็หาทางให้พ้นทุกข์ หาทางพ้นทุกข์คือทำลายตัณหาได้แก่ความอยาก อยากมี อยากให้ทรงอยู่ไม่อยากสลาย นี่มันเป็นอารมณ์ฝืน ให้คิดด้วยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีขึ้นมาได้แล้วมันไม่มีการทรงตัว ในที่สุดมันก็สลายตัวเป็นของธรรมดาที่เรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา และประการต่อมาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนำว่าต้องทรงพรหมวิหารสี่ตลอดเวลา ทั้งอริยสัจทั้งพรหมวิหารสี่ และก็ให้มีอสุภกรรมฐานเป็นปกติ และก็ให้มีมรณานุสติกรรมฐานเป็นปกติ ทรงบารมี10เป็นปกติ รวมความว่าทั้งห้าอย่างนี้ต้องพร้อมอยู่ในจิตตลอดเวลาไม่ใช่นั่งท่อง อย่าลืมว่าการปฏิบัติไม่ใช่นั่งท่องจำให้จิตมันทรงตัว เห็นอะไรก็ตามมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไปหมด เราจะไม่ทุกข์ได้เพราะเราไม่อยากได้มัน ถ้ามันจะเคลื่อนไปก็เชิญมันจะพังก็ตามใจ ของธรรมดามันเป็นอย่างนี้จิตใจเรายืนอยู่ในกฎของธรรมดามันก็หมดเรื่อง อารมณ์ของบุคคลเราที่มีเป็นสุขจะเป็นสุขได้ก็อาศัยเมตตาความรักซึ่งกันและกัน กรุณาสงสารเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ไม่อิจฉาไม่ริษยาซึ่งกันและกันเห็นคันถ้าใครได้ดีพลอยยินดีด้วย มีอารมณ์วางเฉยเมื่อการต่างๆมันเกิดขึ้นซึ่งเราแก้ไขไม่ได้ทำใจไม่ให้หวั่นไหวต่อกฎของกรรม และก็สุปสัญญาที่กล่าวมานั้นเป็นพรหมวิหารสี่อสุภสัญญาคืออสุภกรรมฐาน หาความจริงในร่างกายของคนและสัตว์ว่ามันเต็มไปด้วยความสกปรกโสมม ดูตามความเป็นจริงอย่าไปฝืนมันโดยมากมันจะมองแต่ข้างนอก หนังแท้ๆจะไม่ขยาดจะมองเครื่องแต่งกายบ้าง ดีไม่ดีก็มองหนังเข้าไปนิดมองแต่ตอนที่สะอาดตอนที่สกปรกไม่มอง มองให้หมดตั้งแต่ผิวนอกเข้าไปถึงเนื้อใน แล้วต่อมาก็มรณานุสติกรรมฐานนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ว่าเราจะต้องตายแน่ เราตายถ้าอยากทรงความใดดีได้ก็ต้องมีบารมี10ประการครบถ้วน ในการห้าอย่างนี้พระองค์ทรงทบทวนว่าต้องทรงเป็นปกติอย่าคลาดเคลื่อนจากจิตไม่ได้ ถ้าจิตเคลื่อนจากอาการห้าประการนี้แล้วเมื่อไรนั่นหมายความว่าผลที่จะพึงได้ที่ต้องการไม่สมความปรารถนา นี่เป็นอันว่าท่านต้องช่วยตัวเองของท่านในการปฏิบัติ การช่วยตัวเองนั่นก็คือการทรงวิชาสามสองในวิชาสามก็ดี ห้าในอภิญญาหกก็ดีที่เรียกกันว่าเป็นฌานโลกีหรือญาณโลกีเรียกว่าอภิญญาโลกี เขามีอภิญญาและวิชาสามกันไว้เพื่อประโยชน์อย่างนี้ ไม่ใช่ไปแสดงฤทธิ์แสดงเอเดชอวดชาวบ้านตามที่เราคิดว่าถ้าทำได้ควรจะเป็นอย่างนั้นควรจะเป็นอย่างนี้ วิชาสองในวิชาสามห้าในวิญญาหกเขามีไว้เพื่อปฏิบัติเพื่อมรรคผล ไม่ใช่จะมาสร้างความทะนงตนว่าเป็นผู้วิเศษ ถ้าคิดว่าเป็นผู้วิเศษเมื่อไหร่ก็จะกลายเป็นเปรตไปเมื่อนั้นคือความดีก็จะสลายตัวไป ต่อมาก็มาคุยถึงไม่ใช่คุยนะอ่าน ถึงการบันทึกของท่านต่อไป อย่าลืมตอนนี้ผมตะลุยแน่ ตะลุยไปข้อไหนควรอธิบายฟังได้อธิบายบางทีย่องไปตัดของเขาท่านเข้าก็ผิดไปซะอีก ตอนนี้ผมจะไม่ตัดท่านว่ายังไงก็ว่าไป ตามหนังสือที่ท่านบันทึกไว้ตัวมันก็ขยุกขยิกเหลือเกิน เพราะตามที่ท่านเขียนท่านบอกว่าบางทีท่านเขียนกลางคืน เวลาที่ทำเสร็จพระสั่งให้บันทึกท่านก็บันทึกทั้งมืดๆอย่างนั้นแหละมันรอจุดไฟไม่ได้เดี๋ยวมันลืม แล้วก็บันทึกไว้ย่อๆแต่ผมอาจจะอธิบายให้กว้างเกินไปก็เกรงว่าจะผิดเหมือนกันไม่ย่อมาก็ย่อกันไป ต่อไปท่านกล่าวว่าทรงพยากรณ์ ตอนนี้เห็นจะเป็นพระพุทธเจ้าพยากรณ์แล้ว ท่านบอกว่าได้ทูลถามว่าข้าพระพุทธเจ้า จะมานิพพานในระหว่าง อะไร นี่แกเขียนฟังไม่ออกไอ้จัดการนี้ได้ไหมนี่มันไม่ใช่หรอก อันนี้อ่านไม่ชัดนะจะทูลถามว่าข้าพระพุทธเจ้าจะมานิพพานในระหว่างชีวิตนี้จะพึงได้หรือไม่ เอางี้ก็แล้วกันไอ้จัดการนี้มันไม่เข้าท่า ตามบันทึกเป็นกล่าวว่าทรงพยากรณ์ว่า อย่างช้าที่สุดอีก10 ปีเศษเล็กน้อย เธอจะได้มา แล้วก็ทรงเอาพระหัตถ์ลูบหลัง แล้วก็ถามว่าแล้วก็ท่านก็ถามว่าข้าพระพุทธเจ้า จะได้พระโสดาบันเมื่อไหร่ ก็ทรงพยากรณ์ว่านี่เธอได้พระโสดาบันมาตั้งแต่กลางพรรษาที่แล้วมาแล้ว นะ นึกว่ายังไง ทรงพยากรณ์ว่ากลางพรรษาน่าจะได้พระโสดา อ๋อ ว่ากลางพรรษานี้เนี่ยมันน่าจะได้พระโสดาบันไม่ใช่พรรษาปีนี้นะ อ่านของท่านไม่ก็ชัดแหมตัวมันก็ไส้เดือน ท่านก็กล่าวว่า เลิก เวลาเลิกปรากฏว่า 10 นาฬิกาพอดีอ๋อนี่เวลาลงมือปฏิบัติตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ 8 นาฬิกานั้นล่อเช้านี่ ล่อตั้งแต่เช้ากินข้าวแล้วก็เอากันเลยนี่นะ วิธีปฏิบัตินี่เวลาท่านทั้งหลายทำกันแล้วก็ฟังแล้วก็จำไว้บ้างนะ ลองลอกแบบลอกแผนเอาไปประพฤติปฏิบัติอยู่บ้างเพื่อจะมีประโยชน์ นี่ถ้าบันทึกต่อไปว่าวันที่ 15 กรกฎาคม 2506 ตรงกับแรม 9 ค่ำเดือน 8 วันนี้ขึ้นเจริญสมณธรรม ไม่บอกเวลา ได้เห็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรทมนอนแต่แข้งขวา แล้วก็ทรงสอนว่า เมื่อทำฌานแล้วให้น้อมใจเข้าวิปัสสนา ตัดสกายทิฏฐิ 20 จะได้พระโสดาบัน สกายทิฏฐิ 20นั้นมันแยกแยะออกไปถึง 20 อย่าง แต่ได้ว่าข้อแท้จริงๆที่เราจะทำกันให้ง่าย เห็นว่าแต่ภาพร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแต่ว่าจิตใจของพระโสดาบันปัญญายังเบา ให้มีความเข้าใจว่าร่างกายนี้ตายแน่ ถ้ามันตายก็เชิญตายเราไม่ต้องการร่างกายอย่างนี้อีกอันนี้สบายกว่านะง่ายๆดิ เวลาตั้ง20แล้วก็อีก3 คืนมันก็ไม่จบสรุปแล้วเห็นว่าร่างกายนี้มันจะต้องแก่ ร่างกายนี้มันจะต้องตาย ถ้าตายแล้วถ้าเราเกิดมาเป็นคนอย่างนี้อีกเราก็ลำบาก ไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็ลำบากไม่มีประโยชน์ นี่ฟังต่อไปถ้าบันทึกต่อไป ว่าวันที่ 16 กรกฎาคม 2506 วันนี้พบท่านพระมหากัจจยนะคือพบในฌานนะ ก่อนพบ ได้พบพระการ พระการท่านประกาศตนว่าท่านเป็นพระการ มองแล้วเห็นท่านแหมหน้าตาใหญ่โตก็เป็นเทวดาแล้วนี่เอง เมื่อเห็นพระการแล้วก็เข้าไปท้าบอกนี่พระการจ๋า ว่างๆเนี่ยแกมาบีบชีวิตฉันให้ตายไปสักทีเถอะ ฉันเบื่อไอ้ร่างกายบ้าๆบอๆที่มันเต็มไปด้วยความทุกข์จริงๆฉันไม่เห็นว่ามันมีความหมายสำหรับฉัน พูดอย่างนั้นพระการท่านก็เฉย แล้ว เฉยแล้วก็เลยกลายเป็นคนบ้าพูดคนเดียว แล้วต่อมาท่านบอกว่าท่านได้พบท่านพระมหากัจจายนะ นี่ตามกำลังเพราะว่าท่านใช้อภิญญาพลสมาบัติตลอดเวลา เวลาจะทำจิตเข้าสมาธิจิตก็เข้าอภิญญาสมาบัติตลอดเวลาวันทั้งวันไม่ยอมคลายจากอภิญญาสมาบัติ อย่างน้อยที่สุดก็ถอนกำลังจิตมาอยู่แค่อุปจารสมาธิบ้างปฐมฌานบ้างทุติยฌานบ้าง เวลาคุยกับชาวบ้านก็ตั้งอยู่ในอุปจารสมาธิตลอดเวลา อันดับแรกตอนเช้าเข้าจุดจบถึงสมาบัติ8ทรงอภิญญาไว้ เวลาจะเดินไปเดินบิณฑบาตก็ตั้งจิตอยู่ในปฐมฌานนี่เป็นปกติธรรมดาของท่าน เมื่อว่างๆแล้วก็จิตท่านก็วิ่งปรูดเข้าถึงสมาบัติ8แล้วก็ถอยลงมาถึงฌาน4ทรงอภิญญาไว้ เพื่อต้องการจะเห็นอะไรได้ตามความประสงค์ทุกขณะจิตที่ต้องการจะเห็น ท่านบอกว่าท่านพระมหากัจจายนะท่านสอนให้พิจารณาว่าให้มั่นคงจงทำจิตใจให้มั่นคง ท่านถามว่า ท่านผู้เฒ่านะ ท่านผู้เฒ่าถามว่าท่านจะได้พบเห็น ได้พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหม ท่านพระมหากัจจายนะตอบว่าประเดี๋ยวก็จะได้พบท่าน ถ้ารอสักครู่ก็ได้พบสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนว่าเพื่อความเป็นพระโสดาบันของเธอ ถ้าเธอต้องการความเป็นพระโสดาบันต้องปฏิบัติอย่างนี้หนึ่ง ก่อนฉันอาหารให้พิจารณาอาหารเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญานี่พวกเราเรียนกันแล้ว รู้กันแล้วทั้งหมด สองให้เจริญอสุภสัญญาให้มากเพื่อตัดราคะ สามให้ละอัสมิมานะคือการถือตัวถือตน และตัดและละสกายทิฏฐิ เห็นว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันตายแน่ และก็อาศัยวิปัสสนา คือสกายทิฏฐิและมีอริยสัจเป็นพื้นฐานเพื่อความเป็นพระโสดาบัน นี่ท่านว่าอย่างนี้ ความจริงพระโสดาบันทั้งท่านหมายเอาสูงมาก อ้าว ของท่านก็เท่านี้เองดิ ต่อไปท่านบันทึกว่าวันที่17กรกฎาคม2506ให้เจริญพระกรรมฐานตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้ถ้าไม่บอกว่ามาเลิกเอาเวลา 15:30 น.นี่แสดงว่า พอว่างแขกเขาก็ล่อเลยไม่ยอมว่าง นั่งท่าไหนก็ได้นอนท่าไหนก็ได้ว่าเป็นจังหวะไม่ยอมให้คลาดจากจิต ก็จะไปคลาดอะไรกับคนทรงอภิญญาสมาบัติก็เล่นสมาบัติตลอดวัน ก็ไม่ต้องบอกว่าเลิกอีตอนเลิกนี่น่ากลัวจะมีคนมาหา เลิกเวลา 15:30 น.ใกล้ถึงเวลาทำวัดเย็น นอนพักจากการท่องหนังสือมหาปฎิปทานสูตร ท่องหนังสือมหาปฎิปทานปาฐะ เป็นบทบาลีย่อๆสำหรับพระท่านสวดกันไม่ใช่เต็มที่ มาสติปัฏฐานปาฐะนี่เป็นบาลีย่อๆนะ ทำอารมณ์ขยายในสมณะ และน้อมเข้าวิปัสสนาทำอารมณ์ขยายเข้าในสมถะและน้อมเข้าวิปัสสนาญาณอ้าวก็ไม่เลิกอย่างนี้เนี่ย ท่องหนังสือเสร็จก็เลยเข้า ไอ้มหาสติปัฏฐานปาฐะนั้นก็เป็นอารมณ์กรรมฐานเหมือนกัน โดยจับถ้อยคำในนั้นเพราะท่านรู้ภาษาบาลี ท่องไปก็รู้ว่าภาษาไทยเขาแปลว่ายังไงเลยจับอารมณ์ในนั้นเป็นสมถะภาวนาไปเลย จับแล้วก็น้อมเข้าสู่วิปัสสนาญาณโอ้โห แม่พอเล่นอย่างนี้ ถ้าเล่นอย่างนี้จะไม่ได้อรหันต์จะไปได้ก็มาอะไรแล้วพอคุณเอ้ยก็ไม่ได้ยอมปล่อยเวลาให้ว่างไปเลย ได้พบพระมหาเถระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นพระอรหันต์ ไม่ได้บอกชื่อไว้เสียด้วย น่าจะกลัวพระงูเหลือม ท่านก็บอกว่า เป็นอรหันต์นิพพานเมื่ออายุ97ปีกับ3วันอ๋อนี่ท่านพบกัน แล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยฉันเป็นอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระ ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชฉันเป็นพระอรหันต์ แล้วก็ฉันนิพพานมาอายุ97ปีกับ3วัน พระคุณเจ้ารูปนี้นั้นได้โปรดแนะนำให้ทำวิปัสสนาว่า จะเห็นผลอ๋อท่านบอกว่าจะเห็นผลภายใน10 วันอ๋อนี่อาจารย์นี่ย่องมาสอนเป็นพิเศษ ปกติพระมหากัจจายนะก็สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า อาจารย์นี่ย่องมาสอนตลัดคิว ว่าจะเห็นผลภายใน10 วัน เมื่อทำฌานแล้วก็ให้ปลงในนิวรณ์ก่อน จำได้ไหมนิวรณ์5 ประการปลงตัดมาให้หมด แล้วก็ทำสมาธิแล้ว พิจารณาขันธ์ห้าตามไตรลักษณญาณ ไตรลักษณ์ก็รู้แล้วในอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่ให้มันสูง ลงเห็นว่าอนิจจังนี่มันเป็นของไม่เที่ยงจริงๆไม่ว่าอะไรทั้งหมดในโลกนี้ ถ้าไม่เที่ยงเราไปยึดมันเข้าแล้วมันเป็นทุกข์ต้องปล่อยตามมันมันจะไปยังไงก็ช่างมัน แล้วในที่สุดมันก็เป็นอนัตตาพังสลายตัวหมดอย่าไปยึดไปถือมัน อย่าไปสนใจว่ามันมีอะไรมันจะเป็นเราเป็นของเราต่อไปแม้แต่ร่างกายเรายังพัง ในเมื่อร่างกายของเรายังพังแล้วมันจะมีอะไรทรงอยู่อะไรมันทรงอยู่แล้วก็ตาม หากว่าร่างกายเราพังไปแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ ที่จะไปยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรา ท่านบอกว่าต้องทำอย่างนี้จริงๆจังๆอย่าปล่อยไม่ได้ แล้วก็ต่อมาท่านบอกว่าจงปล่อยความยึดมั่นจาก รูปที่เห็นทางตา เห็นไหม จงอย่ายึดว่ารูปนั้นเป็นเราเป็นของเราที่ไม่เห็นทางตา ปล่อยเสียงที่ได้ยินทางหู ปล่อยกลิ่นที่รับทราบทางจมูก ปล่อยรสที่รับทราบทางลิ้นปล่อยสัมผัสที่รับทราบทางกาย ปล่อยอารมณ์ใจที่เป็นอกุศลอย่าเอาเข้ามายุ่ง ฟังแล้วก็จำนะ นี่เราเรียนกันมาแล้วไม่ต้องอธิบายมากท่านย่อมาผมเห็นว่าไม่ยากผมก็ย่อไป ท่านว่าท่านก็บอกว่าไอ้เป็น อะไรวะปล่อยใจ ว่าเป็นชิ้นเป็นเชื้อ ของเดิม มาเพราะอารมณ์ทั้งหมดเนื่องจากรูปอ๋อ ท่านบอกว่าไอ้ที่ต้องมาเกิดอย่างนี้ต้องมาเป็นทุกข์อย่างนี้เชื้อเดิมมาเพราะอาศัยรูปเป็นสำคัญ คืออาศัยรูปทางตาอาศัยเสียงทางหูอาศัยกลิ่นทางจมูกอาศัยรสทางลิ้น อาศัยสัมผัสทางกายอาศัยอารมณ์ใจที่เกื้อกูลในกามารมณ์ เนี่ยต้องที่มาเกิดมาเป็นอย่างนี้ นะอาศัยตัณหาเป็นเจ้าเรือนถ้าไม่อย่างนั้นไอ้ตัณหาก็คือความอยากได้รูปสวยๆอยากได้เสียงเพราะๆอยากได้กลิ่นหอมๆอยากได้รสอร่อยๆอยากได้รับการสัมผัสที่เราพอใจ อยากได้อารมณ์ที่พึงปรารถนา ท่านบอกนี่ว่าไอ้พวกนี้มันเป็นเจ้าเรือน ต้องทำลายไปเสียหมด ต้องทำให้ได้และจะรู้ผลภายใน10 วัน จำไว้นะ จำไม่ดีนะใครอยากจะได้บรรลุมรรคผลเร็วๆแล้วก็ ปล่อยตามที่ท่านบอกผมไม่ย้อนนะขี้เกียจย้อนย้อนก็ซ้ำเปล่า จะรู้ผลใน10 วันดูทำดูของท่านดูที่ว่าท่านผู้เฒ่าจะเอาได้ไหม แต่บอกธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมให้ผลแก่บุคคลผู้ขยัน แล้วก็ไม่มีใครอาจจะพยากรณ์กำหนดระยะเวลาที่จะสำเร็จมรรคผลได้โอ้โหท่านให้ความมั่นใจขนาดนี้ ขยันนี่มันต้องขยันถูกด้วยไม่ใช่ขยันผิด ขยันตามท่านว่านี่ถ้าขยันจริงๆเวลาจะทำทรงสมาธิให้เต็มที่ให้จิตมาทรงตัว แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาเห็นไอ้รูปทางตาไม่เป็นเรื่องเสียงทางหูไม่ได้ความกลิ่นทางจมูกไม่เป็นรส เอาว่ากันสีปาถาไปก็แล้วกัน ว่าให้เห็นว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่ยึดถือปล่อยมันให้หมดเสียงมันจะเป็นเสียงดีหรือเสียงเลวก็ช่าง รูปดีรูปเลวก็ช่างกลิ่นดีกลิ่นเลวก็ช่างรสดีรสเลวก็ช่างสัมผัสดีสัมผัสเลวก็ช่าง อารมณ์ใจทรงไว้ในด้านเฉพาะอารมณ์ที่เป็นกุศลอย่างเดียว คือตั้งไว้ในด้านสกายทิฏฐิทำลายอัสมิมานะที่ถือตัวถือตนมาเป็นเราเป็นของเราโอ้โห อย่างนี้10 วันได้แน่ เหลือเวลา3 นาทีอ่ะ ท่านก็พูดต่อไปว่าวันที่18 กรกฎาคม 2506 เวลา 9 นาฬิกา เริ่มทำสมณธรรมเอาเห็นไหม นี่เวลาท่านจะไม่ยอมปล่อยให้มันว่างไปเลยนี่9 นาฬิกานี่แสดงว่าทำวัดเสร็จมาแล้วฉันข้าวเสร็จทำวัดเสร็จเริ่มทำสมณธรรม ในระยะต้นได้เห็นท่านพระมหากัจจายนะอย่าลืมนะท่านได้ปัญญา ท่านควบคุมอภิญญาได้โปรด ให้สัญญาบอกระยะญาณ นี่เรื่องของอภิญญาแล้วผมไม่อธิบาย ว่าต่อมาได้น้อมจิตเข้าสู่จตุตฌาน ขั้นละเอียด อย่าลืมฌานสี่สองอย่างมันมีอย่างหยาบและอย่างละเอียด เราเรียนกันมาแล้ว ยึดพระนิพพานเป็นอารมณ์เอาที จำไม่ดีนะ จิตก็เข้าถึงพระนิพพานได้รับโอวาทจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอยึดพระนิพพานอารมณ์เพราะอาศัยที่ทรงอภิญญา จิตมันก็พุ่งปรึดอธิสมานในกายพุ่งปรึดเข้าไปจดจับอยู่ที่พระนิพพาน ได้รับโอวาทจากองค์สมเด็จพระวิชิตมารว่าขอจงปล่อยอุปาทานขันธ์ห้าเสีย แล้วก็ทรงกล่าวว่าความสำเร็จไม่มีใครพยากรณ์ได้สุดแล้วแต่ความขยัน พระองค์ทรงกรุณาลูบหลังลูบศีรษะ และก็เสด็จไป เพื่อให้โอวาทแก่คนอื่นอ๋อไม่แสดงว่าที่นิพพานมีคนหลายคนที่เข้าไปได้ ท่านให้โอวาทเพียงเท่านี้ว่าจงปล่อยอุปาทานในขันธ์ห้าเสียจงอย่ายึดมันไว้ ขึ้นชื่อว่าความสำเร็จมรรคผลใดๆไม่มีใครที่สามารถจะพยากรณ์ได้ แล้วท่านก็เสด็จไปให้โอวาทกับคนอื่น ที่ตอนนี้ท่านบอกว่า จิตของท่านตั้งมั่นอยู่ที่พระนิพพานพอสมควร เขาเรียกอาทิตย์สมานกาย นั่งอยู่ที่พระนิพพานพอสมควร แล้วยังเข้าสู่วิปัสสนาญาณแยกขันธ์ห้าออกจากจิต เลยเห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไอ้รูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดีรสก็ดีสัมผัสก็ดีอะไรก็ตาม มันไม่มีอะไรทรงตัวมันดับสิ้นในที่สุด แล้วก็ว่างจากจิต จิตมันก็ว่างจากอารมณ์ที่พอใจในรูป แล้วก็ ท่านก็ทวนถึงชาติก่อนๆในอดีตด้วยอำนาจปุพเพนิวาสานุสติญาณ ว่ามันตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายไม่อะไรมีการทรงตัวพอสมควรแล้ว ก็ขยับจิตก็มาเข้าจับวิปัสสนาญาณอีกพออารมณ์สบายมาก เวลานี้บรรดาท่านทั้งหลายเวลาที่จะพูดกันมาหมดเสร็จแล้วนี่นะ ขอบรรดาท่านหลายฟังปฎิปทาของท่านผู้เฒ่าแล้วก็เอาไปใช้บ้างนะ เราไม่ได้ปัญญาสมาบัติแล้วก็ทำจิตของเราให้เข้าถึงจุดสูงสุดในอารมณ์ที่สมาธิที่เพิ่งมีได้ แล้วใช้อารมณ์วิปัสสนาญาณคืออริยสัจตัดสกายทิฏฐิ ถ้าจิตมันจะสั้นก็ทิ้งเข้ามาจับสมถะใหม่ให้อารมณ์ทรงตัว จิตทรงตัวนี้แล้วก็ใช้วิปัสสนาญาณช่วยอย่างนี้ไม่ช้าก็บรรลุมรรคผลตาม หลวงพ่อเฒ่าตามที่กล่าวมาแล้วนี่ สำหรับเวลานี้ก็หมดเสร็จแล้วก็ขอบรรดาท่านหลายโปรดทรงกำลังใจของท่าน ให้ทรงไว้ซึ่งความดีตามสมควรแก่เวลาที่ท่านพึงจะเห็น